สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดแหนมปีกไก่เด้อครับ ไว้กินยามแบบว่าเฮาถนอมอาหารนะครับ ช่วงนี้ยุคโควิด ช่วงนี้ก็ต้องถนอมอาหารไว้กินให้หลายมื้อ มาครับ มาเบิ่งวัตถุดิบกัน ครับพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็สิมีปีกไก่ประมาณครึ่งโล แล้วก็มีเกลือ 1 ช้อนโต๊ะเลยครับ เกลือแกงเฮานี่ แล้วก็สิมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวประมาณปั้นหนึ่งนี่แหละ หรือประมาณซื้อนำตลาดก็ประมาณ 5 บาทครับ พอดีผมบ่มีตาชั่ง ไอ้กระเทียมกลีบเล็กนี่ก็ประมาณ โขลกแล้วประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ช้อนโต๊ะ หรือ 2 ช้อนก็ได้ แล้วก็ผงนัวครับ ผงนัว มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับบัดนี้ ครับ เอาปีกไก่ใส่ในภาชนะเด้อครับเด้อ ภาชนะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนี่สุกแล้วใส่ลงไป กระเทียมนะครับ บ่ได้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าล้างมือสะอาดแล้ว แล้วก็เฮ็ดไว้กินเองครับ ใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือลงไป แต่ถ้าเฮาเฮ็ดหลากขายนี่ เฮาก็ต้องใส่ถุงมือแน่นะครับ เพื่อรักษาความสะอาด ใส่ผงชูรสนิดนึง ประมาณ 1 ช้อนชา โอเคครับ เป็นที่เรียบร้อย เฮาก็ทำการนวด นวดข้าวเหนียวกับไอ้ปีกไก่นี่ ให้มันเข้ากัน นวดประมาณ 30 นาทีพุ้นนะครับ หรือจนกว่ามันสิเข้ากันดี นวดไปเรื่อยๆ ครับ นวดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ดนตรีก็ยาวครับ ดนตรี ครับพี่น้อง นวดไปได้สักพักหนึ่งมันสิเหนียวๆ ตึงๆ มือ แสดงว่ามันได้ที่ ซิมเบิ่งนำเลยนะครับ ว่ามันนัวอยู่บ่ ถ้ามันนัวก็แสดงว่าโอเคเลย ได้ที่ ถ้าบ่นัวก็ใส่เกลือเพิ่มอีก อย่าใส่หลายเด้อครับ เดี๋ยวมันสิบ่เป็นส้ม เฮาก็เตรียมถุงมา ได้ที่แล้ว เฮาเตรียมถุง ถุงพลาสติก มาใส่ ใส่ไก่เฮา ใส่ลงไป ครับ พอใส่แล้วไล่อากาศออกให้เบิดเด้อครับ ครับพี่น้อง แหนมไก่เฮาก็เป็นนะ แหนมปีกไก่ เดี๋ยวสิทอดให้เบิ่งเลย ครับ ทอดจนมันเหลืองนี่ครับ คือเฮาทอดไก่ธรรมดาทั่วไป ครับพี่น้อง แล้วล่ะครับ แหนมปีกไก่เฮา เบิ่งสีสัน เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะครับเด้อ แหนมปีกไก่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่งเด้อ ว่ามันแซ่บส่ำใด ได้ข้าวสวยฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีครับพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ โอ้ย ขาตั้งกล้องเฮาก็เมื่อยละ กินกับแกล้มบักพริกนี่ ครับ แซ่บ อีกหน่วย เป็นกับแกล้มเนี่ย สุดยอดครับ กินยามมื้อแลง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ สู่เบิ่งอีก ครับ สวัสดีครับ